สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม VORAZ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับ เกมนี้มันก็จะออกแนวคล้ายกับเกม Dayz เลยนะ หรือว่าเกม Days Gone อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น map ใหม่นะ ตรงนั้นมี AirDrop นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี AirDrop หล่นลงมานะครับ คือเราต้องเก็บนะ ข้างในมันก็จะมีพวกอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็พวกยา หรือว่ากระสุนอาวุธปืนอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ อืม โอเค เก็บให้หมดนะครับ take all เฮ้ย เราได้ปืนมานะครับ สวยเลย โอเค มา พร้อมลุยครับ อืม ซอมบี้อยู่ไหนเอ่ย ไม่กลัวซอมบี้แล้วคราวนี้ มีปืน <laughs> โอเค ซอมบี้อยู่ไหนนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เวอร์ชันล่าสุดมันดูลื่นขึ้นนะครับ หลังจากที่อัปเดตนะ คือเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันไม่ดูลื่นขนาดนี้นะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าซอมบี้น่าจะอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวเราไปตามหาซอมบี้ก่อน Hello นั่นไง หนึ่งตัว โอเคครับ มา มาเลยซอมบี้ ไม่กลัวหรอก นี่มาเลย Come on เรียบร้อย แตกหนึ่งครับ มีอีกหรือเปล่า คือเราต้องระวังตัวให้ดีนะครับ คือบางทีซอมบี้มันก็ชอบโผล่มาตอนเผลอนะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอ้โห รู้สึกว่าปืนมันจะสั่นมากเลยนะครับ โอ้โห ทำไมสั่นขนาดนี้เนี่ย ปืนทรายดิ โอ้โห คือเกมนี้มันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงเลยนะครับ อืม มีอีกหรือเปล่านะ อืม โอเค เราเดินขึ้นไปไม่ได้นะครับ เฮ้ย ข้างหลัง นั่นไงว่าแล้ว เอามีดไปกินนี่ ใช้มีด โอ้โห ฟันไป ไม่ตายสักที ทำไมอึดขนาดนี้เนี่ย โอ้ my god ท่านผู้ชม เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง โอ้โห ยังไม่ร่วงอีก อึดใช่ไหม แทงไป ฟันไป เอา ฟัน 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 ร่วงสักที ไม่นะ สวย ร่วงไปแล้วนะครับ เลือดผมลดไปเยอะเลย ตัวนี้หนึ่งตัว ใช้พยายามใช้ยาก่อนนะครับ คือเลือดผมลดไปค่อนข้างเยอะเลยนะ เล็งยิง ยิงไปครับ ตายไหม เรียบร้อย เกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดเป็นระลอกนะครับ อืม มา เดี๋ยวระลอกต่อไปก็จะมานะครับ แล้วก็จะมี airdrop ให้เราเก็บนะ airdrop นั่นไง อืม เกมบอกเราให้ไปไปเอา airdrop นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นั่นไง airdrop อือหือ อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ อยู่โคตรไกลเลยนะ ผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าซอมบี้มานี่จบเลยนะครับ อืม บรรยากาศภายในตัวเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบเกมนี้เลยนะ ผมคิดว่าในอนาคตเกมนี้มันก็อาจจะอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามามากกว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ โอเคครับ มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เริ่มใกล้ถึง AirDrop แล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเราเลย มีของดีให้เราหรือเปล่าเนี่ย โอเค ขอยาได้ไหม ยาหมดแล้วนะครับ อืม เลือดเรายังไม่เต็มเลย มีกระสุนกับปืนใหม่นะครับ ปืนอะไรนะ โอ้โห ปืนลูกโม่กับปืน จี สามสิบหก นะครับ ใช้ขนุน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ใช้กระสุนขนาด เก้าจุดห้าหก มิลลิเมตรนะครับ หรือเปล่า โอเคมา เอา ยิงไม่ได้ โอ้โห ลืมเปลี่ยนแม็กนะครับ ข้อเสียของเกมนี้คือเกมนี้มันไม่เปลี่ยนแม็กให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราแบบยิงเสร็จอะไรอย่างงี้นะ คือเราต้อง reload เองนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแม็กเอง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ อืม โอเค อันนี้ยาอะไรไม่รู้เนี่ย ใช้ไปก่อน อืม ตรงนี้สองตัว ใจเย็นนะครับ เอาซอมบี้ยืนดูอะไร ยิง โอ้โห ปืนนี้ใส่มากๆเลยนะครับ ดูดิท่านผู้ชม คือมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่ผมว่าผมชอบแบบนี้นะ คือมันเล่นยากดีนะครับ แล้วก็ท้าทายดีนะครับ คือถ้าเล่นง่ายไปผมคิดว่ามันไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่นะ โอเค ตรงนั้นอีกสอง อืม ยิงไหมครับ อันนี้ผมก็ปรับการยิงแบบยิงเป็นชุดนะครับ ยิงทีละสามนัดนะ มันก็จะมีแบบ auto นะครับ ยิงแบบเป็นชุด แล้วก็ยิงแบบทีละนัดนะครับ มันก็จะมีสามแบบนะ โอเค ยิงไปครับ ยิงเป็นชุด อือหือ เรียบร้อย คือถ้าเรายิงเป็นชุดเนี่ย มันก็จะประหยัดกระสุนหน่อยนะครับ ถ้าเรายิงรัวเนี่ย มันก็จะเปลืองกระสุนนะครับ แล้วก็โดนค่อนข้างยากนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ คือปืนมันสายเกินไปนะครับ อือหือ เอ้ย ยังไง เข้ามาดิ โอ้โห ยิง ยิง ร่วงไหม ยังไม่ร่วง เอา ตายยากเหลือเกิน เอาปืนไปเรียบร้อย Come on เอาปืนนี้หน่อย นี่ ปืนกล เรียบร้อยครับ อืม จบรอบสามไปแล้ว คือเราออกไปไม่ได้นะครับ เหมือนเขายังทำแมปไม่เสร็จเลยนะ โอเค มาครับ AirDrop อยู่ไหนเอ่ย คือเราต้อง search AirDrop ให้เจอนะครับ เฮ้ย อยู่ข้างหน้าเรานะ หล่นลงมาแล้ว คิดถึงเกม พับ จี เลยนะครับ โอ้โห เกมนี้ทำให้ผมคิดถึงเกม Free Fire ในช่วงแรกๆเลยนะครับ คือ Free Fire ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีกราฟิกประมาณนี้นะครับ อืม ช่วงนั้น Free Fire ก็ถือว่าเล่นสนุกมากๆเลยนะครับ คือมันยังไม่มีพวก skin ปืนหรือว่าตัวละครอะไรแบบนี้นะครับ โอเคมา ลุยครับ อืม เดี๋ยวเราต้องเอา airdrop ก่อนนะ พอเราเอา airdrop ปุ๊บเนี่ย ซอมบี้ก็จะมานะครับ คือเราต้องระวังให้ดีนะ เกมนี้เวลาที่เราวิ่งหรือว่าเราทำอะไรเนี่ย มันก็จะมีการเหนื่อยด้วยนะครับ ผมว่ามันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็สมจริงดีนะ โอ้โห มีแต่กระสุน มีขวานด้วยนะครับ small ขวานอันเล็กอ่ะ มีปืน อะไรเนี่ย เอ็ม พี เก้า เหรอ โห กระสุน อืม ตอนนี้เราเหลือยาอยู่นะครับ โอเค เอาให้หมดครับ <laughs> เออ เอาได้ เอาให้หมด ไม่ต้องเหลือ มา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.